สายบันเทิง ครัวน้าราม น้าราม ต้มขาหมู ต้มขาหมู ตี๋นหมู ขามัน ขาหมู ขาตุ้ยมัน ตี๋นมันตวย แบ่งเอามาไว้ จะยำแม่เจ้าได้สักถ้วย ต้มนี่สุกละ ใส่น้ำห้าพร้อม จะยำไก่นะครับ หอมป้อม หอมแป้นเป๊อะ ผักไผ่ น้ำพริกลาบน้ารามต๋ำไว้ละ รวบรัดตัดตอน น้ำพริกลาบนั่นนะครับ พอละ อ่ะ มาทำก๋านยำกั๋นเลยครับ โคตรน้ำพริกลาบใส่ไปเลย ตีหื้อมันแตกๆ เหมาะขนาด ยำขาหมู ตึงขา ตึงแข้ง ตึงตี๋นมัน ส่วนนี้มันเป๋นส่วนขาครับ จิ๊นมันหลายเด้ จิ้มผ่อ ถ้าบ่เผ็ดก็เติมพริกเข้าไป อื้อหือ เหมาะ เอาเผ็ดๆ ครับ ใส่ไปหมดเลย น้ำพริกลาบหนึ่งถุง ตักน้ำมาล้างครก เอาข้นๆ เลยครับ อ้าว ผักไผ่ใบหอม ใส่ไปเลย ท่ำ นั่น เหมาะขนาด ยำขาหมู ยำขาหมู โอ้ บ่งาม อันนี้ก็ต้มละไว้นี่ ไว้กิ๋นคาบต่อไป อ้าว เรียบร้อย ยำขาหมู อันนี้เตรียมน้ำไปไว้หีบ ยกไปเสิร์ฟครับ ครัวน้าราม น้าราม ว้าว ลมโซ่โซ่หำแล้ววันนี้ ท้องฟ้าสีมืดๆ ทางวันนี้นะ ถ้าจะบ่หันตะวันวันนี้นะ อ่ะ จด ยำขาหมูครับ ยำขาหมู กิ๋นข้าวสวยนะจ๊ะ น้าราม น้าราม อันดับแรกห้าวหมากแตงก่อนเลย หมากแตงหนุ่มบ่ตันได้เมียเอามากิ๋นฮะ อื้อหือ มีตี๋นเก่านะ <laughs> ยำขาหมู กิ๋นข้าวสวยวันนี้ อันนี้ตี๋นมัน ตี๋นหมู อันนี้ส่วนขามัน ขาโต้มัน ยำจะยำไก่นะครับ ใส่ผักไผ่ใบหอม ใส่น้ำพริกลาบ อร่อย ถ้าเอาตี๋นมันมายำเป๋นก๋านไส้ เอาขามันละ จิ้นหลายเลย ซดน้ำฮ้อนๆ เหมาะขนาด เหมาะขนาด อ๋อ ตักมาราดข้าวเลยครับ กิ๋นข้าวสวยครับ เอาเด้อ เอาเด้อ เหมาะขนาดปะเนาะ เข้าปาก กับเขือต๊ดหมา มันเป๋นยา อย่าไปบอกใผเด้อ เขือต๊ดหมามันเป๋นยานะ อย่าไปบอกใผเด้อ <laughs> อร่อย ซดน้ำฮ้อนๆ ลมโซ่โซ่ ลมเหมาะขนาด บรรยากาศดีดีวันนี้ ครัวน้าราม น้าราม